และมื้อนี้เนาะเจนจะพาทุกคนมาเบิ่งธุรกิจของครอบครัวของเจนเนาะ ซึ่งพ่อของแม่เจนน่ะ มีธุรกิจแบบว่าให้ลูกสืบต่อต่อๆ ไป แบบว่าเป็นธุรกิจของครอบครัวหั้นนะ แบบยิ่งใหญ่อลังการทุกปีนี่คือแบบว่าเฮาต้องปะบ่ได้ แล้วก็ถิ่มบ่ได้พร้อม ต้องอยู่กับมันแล้วก็ต้องเฮ็ดมันให้มันแล้วนะ แต่ละปีนะ พ่อแม่เจนภูมิใจแฮง แบบอยากจะส่งต่อให้ลูก แบบอยากให้ลูกสานต่อแฮง แบบว่าแต่ละปีนี่ต้องแบบ ลงมือปฏิบัตินำพาลูก ให้แบบเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วก็จะบอกในแต่ละปีเลย และธุรกิจนั่นก็คือธุรกิจมืดเผาถ่าน แต่ละปีอีพ่ออีแม่ก็จะพาแบบเอาฟืนลงเตาเผาถ่าน นี่ก็เก็บผลผลิตไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เหลือแต่ตอที่ยังบ่ทันไหม้ และอันนี้ก็ตอที่ยังบ่ทันไหม้คือกัน และนี่ก็จะเป็นโรงงานผลิต นี่ก็คือสร้างขึ้นด้วยขี้ดินโพน กะมาแช่ใส่น้ำ แล้วก็จะปั้นเป็นแบบนี้ ก็จะมาได้เป็นแบบนี้ แล้วเอาฟืนนะเข้าไปในนี่ แล้วก็สุมไฟเข้า แล้วมันก็จะไหม้ฟืน ตัวใดที่ไหม้บ่เบิด เฮาก็เก็บไปดังไฟ ตัวใดที่มันไหม้แล้ว เฮาก็ปะให้มันเป็นขี้เถ้า นี่ อันนี้ก็ธุรกิจของพ่อเจน มีสองโรงงาน ขยายมาอีก สิให้เบิ่ง นี่ ตัวนี้ก็คือยังบ่ทันได้เก็บ หรือว่าเก็บแล้ว เดี๋ยวเจนจะพาไปเบิ่ง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโรงงาน บ่ได้เว้า ธุรกิจนั่น พาลูกพาเต้า บ่ได้อยู่บ่ได้เซาแต่ละปี เก็บแล้ว นี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกโรงงานหนึ่ง นี่ อันนี้ก็อาจจะไว้ดังอยู่ในนา นี่ก็จะเป็นอีกเถียงหนึ่ง ในแต่ละบ่อนเพิ่นก็จะพาเฮ็ดแบบว่า ยามไฮ่ยามนาเนาะ แล้วข้าวแล้วน้ำ บ่แม่นว่าสิพาพักผ่อนได๋ พู้น เอาฟืนลงเตาก่อนสิเข้าบ้าน แต่ละเทื่อ ผลผลิตอีพ่อกับอีแม่ บ่ได้อยู่บ่ได้เซา <laughs> อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าถ่าน เก็บไปเบิดแล้วอยู่บ้าน บ่ได้ซื้อถ่าน เป็นอาชีพที่แบบอีพ่ออีแม่เอาให้ นี่แหละ แต่ละปี เอาฟืนลงเตา ไม้ค้อนบางอย่างหนึ่งก็พากันกึ่งมา เมื่อธุรกิจแบบว่า แบบกำลังไปได้ดี แต่พ่อเจนก็ยังแบบบ่หยุดแต่ส่ำนั้น ก็เลยขยายไปสองสาขาเนาะ เอ้ย เป็นสองโรงงาน เป็นสองโรงงานผลิตเพื่อแบบให้ทันต่อลูกค้า ให้ทันต่อความต้องการ demand supply นี่ เป็นโรงงานที่สอง ประมาณนี้ มีสองโรงงาน <laughs> ธุรกิจของพ่อของแม่เจนแบบภูมิใจ ส่งต่อให้ลูกหลานต่อไป สืบต่อ